ถ้าคุณเหลือบดูดีๆเนี่ย นี่คืออาการลื่นครับมองเห็นทั้งสองข้างนะฮะ การลื่นอย่างเนี้ยลื่นมากเลย ต้องเหลือบดู เพราะถ้าดูเผินๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยรู้ ถ้าเหลือบดูแสงเนี่ยจะรู้เลย
ลายหายแล้ว
มันมันแฟบเลยนะครับ
มันแผล็บเลยฮะ
อันนี้นี่คือโซ่ลื่น
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อู่กรุงเทพนะครับ ประชาชื่นซอย ยี่สิบ หรือกรุงเทพนนท์ซอย สามสิบสี่ นะครับ วันนี้เรามาหาพี่ชาญถึงที่เลยนะครับ ที่อู่กรุงเทพนะครับ สวัสดีครับพี่ชาญครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเกียร์ ซี วี ที นะครับ
ครับ
มีกี่แบบครับพี่ชาญ
หลักๆมีสองแบบครับ
สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งคืออะไรครับพี่
มีสองแบบ คือ Standard ซี วี ที
Standard ซี วี ที ที่รถทั่วๆไปใช้
ทั่ว ๆ ไปใช้
ครับ
ขอให้สังเกตนะครับว่า Standard ซี วี ที เนี่ยขับเคลื่อนล้อหน้า Front Wheel Drive only นะฮะ
ครับ
ถึงแม้ว่า Front Wheel คันนั้นน่ะจะเป็นแบบ Subaru คือ Subaru All Wheel Drive แต่ว่าเพลาหลักคือ
ครับ
Front Wheel Drive
อ๋อครับพี่
ฮะนี่นี่คือ Standard ซี วี ที นะครับ มันจะแตกต่างจากที่ผมพูดถึงเรื่อง
ใช่
High Torque ซี วี ทีพวกนั้นต่างจาก
ครับ
Standard คือพวกนั้นนี่เป็น Rear Wheel Drive ซี วี ที
อ๋อ
ครับสำหรับพวกแรงบิดสูง
ครับ
นะครับ
อันนี้เราจะมาพูดถึง Standard ซี วี ที เนี่ยก็น่าจะแยกออกได้เป็นสองแบบไหมครับพี่
ครับ
Standard ซี วี ที ก็จะเป็นแบบถ้าเป็นพิเศษหน่อยก็จะเป็น Lineartronic
ครับ
อยู่ใน Subaru ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็เป็น Standard Spec ทั่วๆไปซึ่งอยู่ในรถ Altis ซึ่งอยู่ในรถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะ Honda นะครับอันนั้นเป็น
ครับครับครับ
Standard Spec ทั่วๆไป
ใช่
เทคนิคพิเศษนะครับในเรื่องของการซ่อมเกียร์ ซี วี ที Standard Spec นะครับที่เราเจอกันอยู่ประจำนะครับแล้วก็ช่างดลกับพี่ชาญเนี่ยซ่อมกันอยู่เสมอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถในตระกูล Toyota Honda นะครับหรือรถ Nissan นะครับในเรื่องของการซ่อมเนี่ยคือเป็นเทคนิคพิเศษครับที่พี่ชาญถ่ายทอดให้ช่างดลนะครับไม่งั้นไม่กล้ารับประกันยาวๆแน่นะครับในเรื่องของการซ่อมเกียร์ออโตเมติกพอจะเผยเคล็ดลับให้สักนิดได้ไหมครับในเรื่องของการซ่อมเกียร์ ซี วี ที เพราะหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอู่ธนดลรับประกันนานจังในเรื่องของการซ่อมเกียร์ครับพี่ชาญครับ
เอาต้นเหตุก่อนต้นเหตุ
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงมาจาก การที่ยืดอายุการถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออกไป โดยไปใช้ไอ้ winter spec
อ่าไปใช้สเปคของโซนหนาว
ของโซนหนาว นี่คือต้นเหตุทั้งปวงที่ทำให้เกียร์เราเสื่อมสภาพเร็วมาก
ครับ
เพราะว่า โลหะเสียดสีเนี่ยมันมีความร้อน จริงอยู่ในเนื้อน้ำมันเกียร์ ซี วี ที เอฟ เนี่ย มีหนึ่งในคุณสมบัตินั้น คือช่วยลดการเสียดทาน
ครับ
ก็ลดความร้อนในตัวนะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้ความฝืด
ครับ
ให้ขับเคลื่อนไปให้ได้ โลหะต้องขับเคลื่อนบนโลหะให้ได้อืม friction ต้องขับให้ได้นะฮะ
friction friction ครับ
นี่คุณสมบัติหลักๆของเขา เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยที่พบส่วนใหญ่ โซ่ลื่น
ครับ
โซ่ลื่นมาจากพวกพวกไหน เราไม่พูดถึงน้ำมันนะน้ำมันนี่เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว หัวใจห้องที่หนึ่งแล้ว
ครับ
ตอนนี้เรื่องที่สองนี่ไอ้โซ่ลื่นลื่นมาจากไหน คุณสังเกตดูโซ่ที่ที่ผมให้ดูเนี่ยมันลื่นมันไม่ได้ลื่นตลอดทั้งเส้น ทั้งสองแก้มไม่ใช่
ใช่ ใช่ครับใช่
ทั้งสองแก้มวีมันลื่นเป็นจ้ำจ้ำ
ใช่ ลื่นเหมือนจับปล่อย
แล้ว
จับปล่อยอะครับ
อ่าเหมือนจับปล่อยจับปล่อยนั่นเพราะว่าช่วงที่คุณอัด
อาครับ
อาร์ พี เอ็ม ก็คุณ rev อะ rev ปั๊บเข้าไปอย่างเงี้ยช่วงนั้นแหละ ถึงแม้มี torque converter ที่ปรับแรงดันให้ไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่ทันรอบเครื่องยนต์ที่คุณกระแทกกระทันเข้าไป
ครับ
แล้วถ้าไปโดนซ้ำบ่อยๆ
ครับ
จังหวะ V ของโซ่เนี่ยโดนจุดนี้บ่อยๆ มันก็สึกส่องดูเนี่ยจะมันวับเลยคือมันสึกไม่มีความฝืดไปแล้ว
แทบจะ
หมดความฝืดที่จะไปขับ
แทบจะเขาเรียก ช่างเขาเรียกฟันหลอ
อ่า
ฟันทู่ไปเลย
ขับบนโลหะไม่ได้แล้วนี่นี่นี่คืออข้อเสียแรกนะฮะมาจากพฤติกรรมการขับขี่
ครับใช่ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็โซ่ยืด
ครับ
โซ่ยืดนี่ยืดจนเหยียบไปแล้วรถก็ยังไม่ตอบรับมันค่อยๆเลื้อย
ใช่ๆ
เลื้อยไปก็เลื้อยมานะฮะ
ๆ ๆ ๆไม่มีแรงด้วยครับ
ฮะมีแต่ข้างหน้าลากไปแต่ข้างหลังล้อไม่ค่อยอยากจะตามเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
อันนี้มาจากอะไรมาจากน้ำมันเกียร์คุณภาพต่ำพูดง่ายๆน้ำมันเกียร์หมดสภาพ
ครับ ครับ
นะฮะต่อให้มีคุณภาพสูงตามที่ เอ พี ไอ กำหนด แต่ถ้าเราไม่ได้ถ่ายถ่ายเปลี่ยนตามที่ว่าตอนต้นเนี่ยมันก็เสื่อมสภาพไปแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ไปเกิดกับไอ้โซ่ยืด
แล้วก็ส่วนที่สามก็คือ solenoid set นะฮะหรือที่เราเรียกว่า wet อี ซี ยู ไอไอ wet อี ซี ยู เนี่ยมันค่อนข้าง sensitive ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตัวระบายความร้อนน้ำมันเกียร์มันมีแค่นี้จริงๆเขาไม่ได้ทำให้ระบายความร้อนน้ำมันเกียร์
ครับ
เขาเป็น heat exchanger ตัวที่สำหรับแปลงอุณหภูมิจากที่มันเย็นจัดเนี่ยนะฮะให้อุ่นขึ้นโดยเอาน้ำมันเกียร์เนี่ยเข้าไปวนข้างในที่เป็นขดฟินเนี่ยเยอะแยะเลยเพื่อให้น้ำมันนี่ร้อนขึ้นแล้วก็ได้เพิ่มแรงดันได้
ใช่
แต่มาบ้านเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ heat exchanger ตัวนี้เลยเรา need oil cooler
ใช่
แต่ตัวเนี้ยมันมันผิดวัตถุประสงค์สำหรับเมืองไทย
ใช่
แล้วที่ทาง Altis เองกับพวกนิสสันพวกซูซูกิอะไรความร้อนเกิดจากตัวนี้เพราะว่าถ้าแสนกว่ากิโลมันตันแล้ว
ใช่
ถ้าคุณเอาไฟส่องเข้าไปข้างในรูเนี่ยจะเห็นเลย ไอ้ฟินต่างๆเนี่ยมัน clog up ตัน ถึงมีกรองนี่ก็กรองเอาไม่อยู่ที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆว่ากรองนี่มันกรองได้อย่างมากก็
ใช่
สามสิบสี่สิบ ไมครอน
ใช่
คือเศษสามสิบส่วนพันหรืออะไรเท่านั้นเอง
เพราะว่าบาง บางที่ก็จะไปเรียกว่า Oil warmer เกียร์
อืม
แต่จริงๆ เรียกให้ถูกต้องก็คือ heat exchanger
Heat Exchanger ครับฮะตัวไทยตัวถ่ายเปลี่ยนอุณหภูมิ
ครับนี่คือ ใช่
ฮะฮะฮะครับ
นะครับ แต่จริงๆ แล้วคือดีที่สุดก็คือการแยก oil เกียร์
ครับ
นะครับ จะช่วยป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
นะครับ ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าเกียร์นะครับ นี่คือเทคนิคที่พี่ชาญสอนช่างดลนะครับ
คือในแง่โรงงานเองเนี่ยนะฮะในแง่โรงงานเองเนี่ยที่เขาเรียก heat exchanger เนี่ยสมมุติคุณอย่างในอเมริกามันก็มีหน้าร้อน
ครับ
ในยุโรปเนี่ยก็มีหน้าร้อนเมื่อหน้าร้อนเนี่ยตัวเนี้ยก็พอที่จะ circulate ระบายความร้อนน้ำมันเกียร์เนี่ยมาได้เข้ามาในลูก torque ไอ้ torque นี่ไปเจออะไร torque นี่ไปเจอ stator นะฮะตัว stator holder ตัวเนี้ย shim รอง stator ตัวเนี้ยมันสึกถ้าถ้าถ้ามองลักษณะเนี้ยจะเห็นอาการสึกหรอทำให้ stator เนี่ยไม่ปั่นปัดน้ำมันเท่าที่ควรให้กับ torque นะฮะถ้าจะดูชัดเจนผมผ่าไว้ให้ตรงโน้นที่เห็นกลีบ turbine นะฮะ
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ดูภายหลังได้
ภายหลังว่า
นั่นก็สามสี่อย่างหลักๆนะฮะที่ทำให้เสียหาย
ใช่ คราวนี้ในการผ่า ที ซี นะครับอ่าเราจะต้องเปลี่ยนชุด Lock Up Clutch เพราะใน Torque Converter หรือ
อืม
ที ซี เนี่ยมันจะมีชุดผ้าคลัชด้วยนะครับ นี่คือเทคนิคในการซ่อมเกียร์อัตโตเมติกแบบจบครบสมบูรณ์นะครับ พี่ชาญจะสอนเสมอว่าการผ่า torque ก็เหมือนกับอาบน้ำและฟอกสบู่
ต้องฟอกสบู่ด้วยฟอกสบู่คือผ่า
ใช่
torque
ใช่ครับ
นะฮะถ้าไม่ถ้าคุณซ่อมเกียร์เสร็จแต่คุณไม่ผ่า torque คุณอาบน้ำไม่ได้ฟอกสบู่
นี่แหละครับที่ที่เขาไม่กล้ารับประกันกันนานๆ
ฮะ
ก็เพราะว่าเขาไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ฟอกสบู่นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ การซ่อม overhaul เกียร์มีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ก็เลือกเอาตามความพร้อมตามงบประมาณก็สามารถทำได้ หรือจะทำแบบ complete overhaul อาบน้ำฟอกสบู่เลยก็ได้เช่นกันนะครับ
คือไหนๆดูตรงนี้แล้วผมให้ดูต่อว่าสายพานหรือว่า metal serpentine belt นะครับตัวนี้เนี่ยทำไมมันถึงลื่นลื่นแล้วเลื้อยคำว่าเลื้อยในภาษาช่างเกียร์เนี่ยคือการเหยียบคันเร่งแล้วรถมันไม่ตอบรับทันทีตามที่เท้าเราเร่งมันอือไปอือมากว่าที่บางทีคุณต้องหย่อนคันเร่งนิดเพื่อให้มันจับได้ไปได้นะฮะถ้าดูดีๆถ้าคุณเหลือบดูดีๆเนี่ยนี่คืออาการลื่นครับมองเห็นทั้งสองข้างนะฮะการลื่นอย่างนี้ลื่นมากเลยต้องเหลือบดูเพราะถ้าดูเผินๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยรู้ถ้าเหลือบดูแสงเนี่ยจะรู้เลย
ลายหายแล้ว
มันมันพลับเลยนะครับ
มันแพลบเลยฮะใช่ไหมครับ
อันนี้นี่คือโซ่ลื่นนี่คือแบนถ้าเป็นถ้าเป็นรถมีราคาหน่อยนะครับแบนที่รัด element ไว้เนี่ยอาจจะมีถึงเก้าชั้นสิบชั้นนะเป็นเหล็ก
แข็งแรงกว่านี้
แข็งแรงเป็นเหล็กสปริงแข็งแรงนะฮะแต่ว่าถ้าถ้าอย่างรถที่ราคาไม่แพงมากลดการลดต้นทุนเนี่ยตัวแบนเนี่ย ที่รัด element เนี่ยก็จะมี ห้า หรือ หก ชั้นเท่านั้นเองนะฮะบางคันเนี่ยที่บอกว่าโซ่ขาดโซ่ขาดเนี่ยคุณ drag แรงๆเนี่ยบ่อยๆเนี่ยมันโซ่เนี่ยปกติเนี่ยมันจะต้อง ต้องขนาดนี้แต่บางคันเนี่ยมันหย่อนมากขนาดเราสามารถจะงอเป็นตัว C อย่างนี้ได้เลยอันนั้นแย่เต็มที่แล้วนะครับ แต่คันนี้ไม่ได้มาด้วยอาการโซ่หย่อนหรือยืดแต่คันนี้มาด้วยอาการโซ่ลื่น ครับ ถ้าตัวนี้เป็นของ ซี วี ที ใหญ่หน่อยนะครับ
เกียร์ใหญ่หน่อย
เกียร์ใหญ่หน่อยนี่ก็มองเห็นการลื่นเช่นเดียวกันนะครับใหญ่สุดแค่ไหนอย่างนิสสันเคยทำมา สามจุดห้า นะฮะ สามจุดห้า ลิตร สามพันห้าร้อย ซีซี อยู่ในนิสสันมูราโน่
ครับ
มูราโน่นี่นำเข้าในเมืองไทยเนี่ยเยอะแต่โดย ไม่ใช่โดยนิสสันโดยตรงนะฮะมูราโน่นี่เป็นรถ front wheel drive แล้วก็บวก all wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ด้วยในตัวแต่ว่าเป็นเครื่องที่เป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดที่ใช้เกียร์ ซี วี ที
ครับ
สำหรับขับหน้านะฮะก็ ถ้าผู้ใช้ถ้าจะประสบความสำเร็จต้องหมั่นถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุกทุกหกเดือนเลยครับถ้าพวกมูราโน่นะครับถ้าเกินจากนั้นน่ะคุณจะไปติดปัญหาเรื่อง heat exchanger เป็นตัวทำลาย สภาพน้ำมันเกียร์นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าถ้าผมทำเนี่ยเราทำเนี่ย ช่างช่างใหญ่ของเราเนี่ยก็จะติดจะเสนอติด oil cooler
ที โอ ซี
ที โอ ซี Transmission Oil Cooler ตัว Heavy Duty ให้เลย ซึ่ง ทดแทนตัวนี้เลย เราจะ plug up ตัวนี้ซะนะฮะ แล้วก็ไปออกที่ ที โอ ซี แทน
ครับ
อันเนี้ย เกียร์คุณใช้ไปเลย เผลอๆเครื่องยนต์เปลี่ยนไปสองสามเครื่องแล้ว แต่เกียร์ยังลูกเดิม นี่คือ Torque Converter อันนี้เราผ่าให้ดู แล้วก็หลักๆสำคัญคือพวกกลีบ turbine นะฮะ กลีบ turbine สองซีกนี่ turbine ที่ปัดน้ำมัน คล้ายๆเราเปิดพัดลมตัวเดียวนะฮะ เสียบไฟฟ้าอีกตัวเดียว อีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้เสียบไฟฟ้า สมมุติเราเสียบไฟฟ้าตัวนี้ ใบพัดก็จะปั่นปั่น turbine เนี่ย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแค่ตัวตาม เป็น turbine ตัวตามนะฮะ นี่คือทำให้เกียร์ รับแรงดันได้สมบูรณ์ แล้วนุ่มนวลและไม่กระตุกอยู่ที่ตัวนี้ครับ ส่วนที่บอกว่า link clutch หรือว่า lock up clutch นะครับ ที่อยู่ใน torque converter เนี่ย นี่นี่เป็นรุ่นปี สองพัน ถึงปี สองพันสิบ แต่หลังจากปี สองพันสิบ มา สองพันสิบเอ็ด ถึงถึงปีปัจจุบันเนี่ยมี drop มี dual torque torque สองชิ้นแล้ว แล้วไม่ไม่ต้องกรูแนบ อัดลงไปอย่างนี้เลย จะเป็น torque ที่แยกเปลี่ยนได้นะครับ ปัจจุบันมีถึงสาม torque มีถึงสามชิ้นแล้วนะครับ ดีไหมดีมาก ไอ้พวกสามชิ้นนี่มันจับตั้งแต่เกียร์หนึ่ง แต่ถ้าเป็น torque ปี สองพัน เนี่ย สองพัน บวกลบเดินหน้าถอยหลังเนี่ยนะครับ torque นี้จะ ทำงานตั้งแต่เกียร์สี่เป็นต้นไป ดียังไงถ้า torque ทำงานเนี่ย torque หมุนหนึ่งรอบจะจ่ายแรงบิดหนึ่งต่อหนึ่งในอัตราทดหนึ่งต่อหนึ่งนี่คือเกิดความประหยัด นะครับ แต่บางรุ่นเนี่ยเครื่องยนต์หมุนหมุนแค่จุดหกรอบ แต่ว่า torque เนี่ย หมุนล้อหนึ่งรอบแล้ว นี่คือจุดประหยัดนะฮะจุดประหยัดสูงสุดเนี่ยเกือบถึงห้าแล้วห้าต่อหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
นะฮะก็คือ เครื่องยนต์หมุนไปแค่ จุดห้าเนี่ยแต่ว่า จ่ายกำลังให้ torque เนี่ยไปไปลงเพลาเนี่ยหมุนหนึ่งรอบ
ครับ ครับพี่ชาญครับ torque converter เนี่ยมีกี่แบบครับพี่แล้วก็อยู่ในเกียร์รุ่นอะไรบ้างนะครับมีในเกียร์แรงดันและเกียร์ CVT ไหมครับหรือในเกียร์ เอ เอ็ม ที เกียร์ชนิดอื่นมีไหมครับพี่ชาญครับขอความรู้พี่ชาญสักนิดนึงครับ
ก็เป็นคำถามที่ดีมาก นะฮะ ตัดออกไปก่อนคือเกียร์ ดี ซี ที
ครับ
นะฮะ Dual Clutch Transmission อันนั้น ไม่ใช้ไม่ใช้การถ่ายกำลังของ torque
ครับ
ตัดไปเลยนะฮะแต่ที่เหลือทุกรอบรูปแบบนี้ใช้หมด
ครับ
นะครับใช้หมด เพียงแต่ว่าที่ถามว่า ถ่ายแรงบิดหรือ torque เนี่ยมีกี่รูปแบบ จะแบ่งจะแบ่งซอยย่อยไป ก็หลายรูปแบบจะเอาหลักๆก่อนว่า
ครับ ครับ
ผมให้ดูพอดีผม section เอาไว้
ครับ
สำหรับรถแจ๊สตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะฮะปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันเจ็ด กับครึ่งปี สองพันแปด เนี่ย ตัว flex plate นะฮะใครไม่รู้ก็จะนึกว่าเป็น flywheel
ใช่คิดว่าไฟวิว
ที่มีผ้าคลัตช์มีอะไร แต่จริงๆ
ใช่ครับ
เราเรียก flex plate นะครับ ตัวนี้มาทำหน้าที่แทน torque ใช้ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ torque แต่ว่า Jazz รุ่นหลังเนี่ยเขามาเปลี่ยนไม่เราละเลิกใช้ตัวนี้ มาใช้ torque แทนนะครับ Jazz เหมือนกัน
ครับ
แต่ปีหลัง Jazz ประสบไม่ประสบความสำเร็จตัวนี้ก็เลยหยุดไปสักสามหรือสี่ปีก่อนที่จะมาเริ่มต้นใหม่แล้วเอา
ครับ
torque เข้าไปถ่ายกำลังแทน
ครับ